สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเช็ดตัวลดไข้นะครับ โดยอุปกรณ์มีดังนี้นะครับหนึ่งผ้าขนหนูสองกระมัง แล้วก็สามน้ำนะครับ โดยเราจะ การเช็ดตัวลดไข้เราจะเช็ดเข้าหาหัวใจนะครับ โดยเริ่มต้นที่ ใบหน้าส่วนใบหน้าก่อนเลยนะครับ โดยน้ำที่ใช้จะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องปกตินะครับ นี่นะครับเราก็จะเช็ดส่วนใบหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้ผ้าปกไว้บนศีรษะเพื่อให้ผ้าดูดซับไอความร้อนออกนะครับ แล้วเราจะใช้ผ้าผืนที่สอง เช็ดตรงคอ แล้วก็ตรงในหัวไหล่นะครับ แล้วก็ปกปกผ้าไว้ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม แล้วใช้ผ้า ผืนที่สามเช็ด เช็ดจากเช็ดแขนนะครับ โดยเช็ดตั้งแต่ปลายมือ ลงไปนะครับ โดยแขนเราจะเช็ดเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงแรกก็จะใส่ตรงนี้แล้วก็ พับไว้ทำสองข้าง โดยช่วงที่สองก็จะเป็น จากตรงนี้ ลงไปแล้วก็ใส่ตรง รักแร้นะครับ อีกข้างก็ทำเช่นกันนะครับ โดยในขณะที่เช็ดเรา ควรเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับ แล้วก็เราจะเช็ดท้องนะครับ เช็ดสองสามครั้งหรือจนกว่าที่เราจะรู้ได้ว่าไออุณหภูมิร่างกายเหมือนมันจะ ลดลงนะครับ ต่อไปเราก็จะเช็ดขานะครับ โดยขาเราเช็ด เป็นยาจนสุดเลยนะครับจนถึงขาหนีบ แล้วก็ใส่ตรงขาหนีบไว้นะครับ แล้วก็นำผ้าผืนมาเช็ดไอ้ ช่วงล่างของขาตั้งแต่ฝ่าเท้า ลงมาผืนนี้จะใส่ตรงขาพับนะครับ อีกข้างก็ทำเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ผ้าออกมานะครับ ทีนี้เราก็จะเช็ดเช็ดข้างหลังนะครับ โดย พลิกตัวคนไข้ เช็ดขึ้นเช็ดลงอย่างนี้สองสามครั้งนะครับ ครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ การเช็ดตัวลดไข้ แล้วทีนี้พักถึงไอ้สิบถึงสิบห้านาที แล้วก็วัดไข้อีกรอบ ถ้ายังไม่ลดสามารถเช็ดตัวได้อีกครั้ง แล้วเช็ดตัวครั้งที่สอง ถ้าไข้ยังไม่ลดให้นำผู้ป่วยพบแพทย์นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบ วิธีการสาธิตเช็ดตัวเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ